องดีปนีสรุปว่าบวช มึงเชื่อจะบวชว่าอย่าเป็นเลยนักร้อง พี่นุ้ยนี่เงินเยอะพี่นุ้ยเอามาจากไหนอ๋อเด็กวัดละกู เด็กวัดพี่เลยตื้อใบพัน ไม่ใช่กูโยวัดพระกริมหรอกกูโยกับพระสุเทพนู่น ไม่รวยปลื้อ มึงไปแล่เจ้าพระสุเทพเพิ่งบวชก็จริงแต่ไปแล่เจ้าวัดต้นหมวกวังนี้คนเต็มทุกวัน ไม่เอาจ้ะ ซอยมาใกล้น้ำ ค่อยไหมคะ มาตึงตั้มกูเอาน้ำไหมจ้า เอาน้ำไหมจ้าเอองั้นถ้ากูเอาลงเลยนะที่จีบ น้ำแกงจ้องลู่ลู่ แต่ว่าร้อยน้ำกินกับใกล้น้ำกับพี่น้องเชิญเลยครับ ตำกี้มั้งเด้อน้อง หาก็ใกล้น้ำไปคน คนนี้โยกับพระสุเทพ โอ้ เห็นหายไปหลายวันนี้ไปอยู่กับพระสุเทพ ครับ คนเต็มวัดหน่อยอ๋อเต็มเรียกว่าตันประยุทธ์ไปที่วัดไปซอยป่าไม้จ้านไปใช่บ้าน อย่างจันกันไหมแม่ตีเนาะ กูเดินตามหลังพระสุเทพผู้ไป ใจกินไปยื่นบาตรว่าเจ้าวัดเต็มตุกบาตร ให้ร้อยนกวีด โยกับพระเอิญได้จันนกกระจอกเทศโยพระสุเทพนกวีดเป็นโรกินปลื้อกู คนก็รบปีหนุ่ยกับปลาไม่ใช่เหมือนมึงงานจบยากว่าป้าไม่สวดคืนเดียว ไม่สวดแล้วจะเป็นงานศพได้ไงกูไม่เบียร์ละเศรษฐกิจปดีองค์ปันโนตังได้ไหว แล้วตำปลื้อได้สวดกูเปิดเป็นสีดีเหรอ พอวันเย็นลูกหลานมานั่งไหว้ตู้ลำโพงกันเต็ม วะ กูป้าวอนมากลุ่มกับเทลำโพงเจ้น้อยตากับเตียงนะ อย่าจับไม่ได้ขึ้นวันแต่ว่า จอยมันเป็นดุด ว่ามันกุดละกุดละกุดไม่จ้าล่าใช่นี่ โหลปี้อะไร นี่ โอ้ร้อย ตอนนี้พระสุเทพเป็นพระอันดับหนึ่งของภาคใต้ ร้อยแก แต่แกติดดีติดร้อยพระบ้านเราบางทีติดแจ้เจริญพร แต่พระสุเทพติดเพื่อพี่น้อง สวัสดีมวลมหาประชาโยม พี่น้องชาวหาดใหญ่ทุกท่าน มานั่งกันแบบนี้นึกถึงที่ราชดำเนินไหมครับ 8 เดือนที่เราไปอยู่กับลุงกำนัน อยู่กันนานจนผมบวช เราไปร่วมกับลายรัฐบาลไปอยู่กัน8 เดือนเราสำเร็จแล้วครับเราชนะแล้วครับ ตอนเราเริ่มประท้วงยางโล80ตอนนี้40เราชนะแล้วพี่น้อง ปาวานตุเตอ๋อ จอยเอวังก็มีด้วยรางจะมาประนี โรคปีอะไร โอ้ปลาตุเตพอแกติดแน่นมันนำเต้าแกแล้ว แกแล่มันพอไหวพอดวังนี้ก้นแกกวางกันนำไหลเลย โอ้นิ่มน้องแม่ทองเนื้อดีอย่าลืมลุมมานาพินี ที่เคยเชิญไปอยู่สะพานผ่านขวาอย่าลืมราชดำเนิน ที่เราเคยเดิน ขบวนชวนไป บัดนี้บวชแล้วนะจ๊ะคนดีเมื่อไรยิ่งลักษณ์จะบวชชีละบอกพี่ได้ไหม ให้เฉลิมเดินถือฉันและตามแม่ขวัญใจ หยุดก่อนเถิดรามไว้เดี๋ยวติดรางตั้งยันยง พอได้ร่างกั้งแล้วจะไปแบบนี้ ป้าไหวน้อย อย่าแลแบบนี้นะคนดีคิ้วโก่ง ตอนนี้นายมาล้อมโรง อยู่แล้วเอวองค์ ตานายหนังติดราง ต้องอับปังเลิกวง ทีนี้แหละอนงจะทำยังไง แต่จับนายหนัง จับไปเลยแก้มขาวจับหน้าทงกับเบ้ายาวไปขังก่อนเอาไว้ จับทงกับยาวจับคดีอะไรจับก็ไปทำไมบอก มา จับไปทำไมแล้วคนดีบอกเถิดคนดีบอกพี่เถอะนะ จับคดีซอยเจ็ดไม่เสียตังค์แล้วแก้วตา หมอนวดแจ้งมาติดหลายคดีขอละ